บทนิยามนะครับ อสมการคือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ โดยมีเครื่องหมาย น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าไม่เท่ากับนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อน อันที่ 1 แบบนี้เราจะเรียกว่าอันนี้ว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ อันที่ 2 แบบนี้เรียกว่าเครื่องหมายมากกว่า อันที่ 3 แบบนี้เราจะอ่านว่ามากกว่าหรือนะครับ เท่ากับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ ถ้าเป็นอันนี้เรียกว่าเท่ากับ และสุดท้ายอันนี้นะครับ จะเรียกว่าไม่เท่ากับ คราวนี้มาดูการเขียนสัญลักษณ์แทนข้อความกันนะครับ ข้อที่ 1 เลย แบบฝึกหัดจงบอกว่าจงเขียนสัญลักษณ์แทนข้อความต่อไปนี้นะครับ เราก็ดูข้อแรกกันก่อน ข้อ 1 จะบอกว่าผลบวก 3 กับ 8 น้อยกว่า 15 นะครับ ก็คือเอา 3 มาบวกด้วย 8 นะครับ น้อยกว่า 15 ต่อไปข้อที่ 2 5 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือ 5x น้อยกว่า 20 นะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ผลบวกของจำนวน 1จำนวน 1 กับ 5 นะครับ ก็เป็น x บวกด้วย 5 มากกว่า 12 นะครับ ต่อไปที่ 4 เศษ 4 ส่วน 5 นะครับ ก็คือ 4 ส่วน 5 ของผลบวกของจำนวน 1 กับ 8 นะครับ โดยทำจากในมานอกนะครับ เวลาเจอประโยคนี้ ก็จะกลายเป็น 4 ส่วน 5 ของคือคูณนะครับ คูณกับวงเล็บเปิดผลบวกก็คือ x บวกกับ 8 นะครับ มีค่าไม่เท่ากับ 15 ข้อ 5 นะครับ ข้อ 5 โจทย์บอกว่าเศษ 2 ส่วน 3 ก็คือ 2 ส่วน 3 นะครับ ของคือคูณนะครับจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x นะครับ ไม่เกิน เขาไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 6 ต่อไปข้อที่ 6 2 เท่าของผลต่างจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 4 นะครับ นั้นทำจากในมานอกนะครับ ก็จะกลายเป็น 2 เท่าวงเล็บเปิดผลต่างก็คือจับมาลบกันนะครับจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 4 ไม่น้อยกว่าก็คือมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 3 ต่อไปข้อที่ 7 ผลบวกของ 3 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 6 นะครับ ทำจากในมานอกนะครับ3เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ 3x นะครับ นำมาบวกกับ 6 นะครับ น้อยกว่าก็คือน้อยกว่า 20 นะครับ ต่อไปข้อ 8 3 เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่ง ไม่เกินนะครับ ก็คือ 3x ไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 18 นะครับ ต่อไปข้อที่ 9 ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 7 นะครับ ก็คือ x บวกด้วย 7 ไม่น้อยกว่า ก็คือเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนะครับ 25 ต่อไปข้อที่ 10 นะครับ เศษ 7 ส่วน 15 นะครับ ก็คือ 7 ส่วน 15 ของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x นะครับ ไม่เท่ากับ ก็คือไม่เท่ากับ 105 นะครับ ต่อไปข้อที่ 11 เศษ 3 ส่วน 4 นะครับ ก็คือ 3 ส่วน 4 เหมือนเดิมนะครับทำจากในมานอกนะครับ วงเล็บเปิดผลต่างของจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x ลบ 2 นะครับ ไม่เกิน ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงก็คือน้อยกว่า ไม่ถึง 40 นะครับ ต่อไป 12 2 เท่าของผลต่างจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับ กับ 4 น้อยกว่า อันนี้ แอบซับซ้อนนิดนะครับ ขีดเส้นใต้คำว่าน้อยกว่าไว้ก่อน น้อยกว่าเป็นตัว keyword นะครับ ก็จะกลายเป็น 2 เท่าของผลต่างจำนวนจำนวนหนึ่งคือ x ลบ 4 นะครับ น้อยกว่า 5 เท่าของผลบวก ของจำนวนจำนวนนั้นกับ 8 นะครับ ก็คือ x บวกด้วย 8 ข้อ 13 กับข้อ 14 นะครับ อันนี้สังเกตดูว่า 13 กับ 14 มันจะมีความต่างกันนะครับ ลองเปรียบเทียบกันเลย ข้อ 13 โจทย์บอกว่าผลบวก ของ 3 ใน 4 ของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 8 แต่ข้อ 14 คือ 3 ใน 4 ของผลบวกจำนวนจำนวนหนึ่งกับ 8 นะครับ ข้อ 13 จะทำจากในมานอกนะครับ ทำจากในมานอกหมายความว่า ตัวหลักเราจะเป็นผลบวกนะครับ ก็จะกลายเป็น 3 ใน 4 ของจำนวนจำนวนหนึ่ง กับ 8 นะครับ บวกกันไม่เกินคือน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ 15 แต่ข้อ 14 3 ใน 4 จะอยู่ข้างนอกสุดนะครับทำจากในมานอก นั้นก็จะกลายเป็นวงเล็บเปิดผลบวกจำนวนจำนวนหนึ่งก็คือ x บวกด้วย 8 นะครับ ไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 15 ให้จะเห็นว่า 13 14 ไม่เหมือนกันนะครับ ทุกครั้งเจอประโยคยาวจะทำจากในมานอกนะครับ ต่อไปข้อ 15 โจทย์พูดถึงผลบวกของ 2 เท่าของจำนวน 1 กับ 3 เท่าของจำนวนนั้นนะครับ ก็คือ 2x บวกด้วย 3x นะครับ น้อยกว่า 20 นะครับ ต่อไปข้อ 16 ผลบวกของจำนวนคี่ 3 จำนวนเรียงกันนะครับ จำนวนคี่ 3 จำนวนเรียงกัน ตัวอย่างเช่น คี่ตัวแรกถ้าครูให้เป็น 5 นะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็น 7 ต่อไปก็จะกลายเป็น 9 นะครับ นักเรียนสังเกตเห็นว่ามันจะกระโดดไปทีละ 2 นะครับ บวก 2 แล้วก็บวก 2 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าครูให้ตัวแรกเป็น x ตัวต่อไปก็จะกลายเป็น x บวก 2 นะครับ ตัวต่อไปก็จะกลายเป็น x บวก 4 โจทย์สั่งให้ทำมาเป็นผลบวกนะครับ ก็เลยจับบวกกัน มีค่าไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ ต่อไปข้อ 17 นะครับ 17 ผลคูณของจำนวนนับ 2 จำนวนนะครับ เรียงกัน จำนวนนับ 2 จำนวน เช่น ถ้าครูให้ตัวแรกเป็น 5 นะครับ ต่อไปก็จะกลายเป็น 6 แล้วถ้าเกิดตัวแรกก็เป็น x อีกตัวก็จะกลายเป็น x บวกด้วย 1 นะครับ เอามาคูณกัน ไม่เท่ากับ 18 นะครับ ต่อไปข้อ 18 กำลัง 2 ของจำนวนจำนวน 1 ก็คือ x กำลัง 2 นะครับ เท่ากับ 16 นะครับ ต่อไป 19 ครึ่งหนึ่งของจำนวนจำนวน 1 นะครับ ก็คือ1ส่วน2คูณด้วย x มีค่าไม่เกินก็คือน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ ต่อไปข้อ 20 กำลัง 3 ของจำนวนจำนวน 1 น้อยกว่าลบ2นะครับ ก็คือ x กำลัง 3 มีค่าน้อยกว่าลบ2นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงครูฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ